เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกม Roblox นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมผมก็จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรับไอเทมฟรีกันอีกแล้วนะครับผมนะและในคลิปวิดีโอนี้ครับผมมีของฟรีมาถึงเจ็ดชิ้นด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับวิธีการรับก็ไม่ยากเลยครับแถมสนุกอีกด้วยนะครับผมลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมกดจอยตามผมเข้ามาใน map ได้เลยนะครับจากนั้นครับผมตามผมมาครับคุณผู้ชมครับเราจะไปเล่นมินิเกมกันนะครับคุณผู้ชมเพื่อรับไอเทมฟรีนั่นเอง เดี๋ยวคุณผู้ชมครับขอแวะเก็บรูปนิดนึงนะตรงนี้นะครับผมนะรวบรวมรูปได้สิบรูปก็ได้ไอเทมฟรีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมโอเคไป โอเคครับผมคุณผู้ชมฮะวิธีการสังเกตนะครับคุณผู้ชมนี่นะไอเทม limited ชิ้นนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆกันละกันเนาะชิ้นนี้นะครับผมมินิเกมอยู่ด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมฮะทางไปเล่นมินิเกมเนี่ยโอเคไปกันครับ พอเราเข้ามาในวงกลมตรงนี้แล้วนะครับจากนั้นรอเวลานะครับผมณตอนนี้เขาเล่นกันอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะเวลามันจะขึ้นตรงนี้นะครับผมพอเวลามันนับถอยหลังถึงศูนย์แล้วมันก็จะวาร์ปเราเข้าไปในมินิเกมนั่นเองนะครับผมนะ โอเคครับผมคุณผู้ชมฮะตอนนี้อยู่ในมินิเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ Run to Yellow ครับผมให้เราไปยืนตามสีที่เขาบอกนะครับคุณผู้ชมฮะนี่เห็นปะมันก็จะตกลงไปแบบนี้สนุกนะผมบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ดูดิคุณผู้ชม <laughs> คือมันได้แข่งกันน่ะแล้วอีเวนต์มันมีความยากครับมันไม่ได้ยากมากจนเกินไปนะฮะยากระดับปานกลางเนี่ยคุณผู้ชมสนุกอะผมชอบนะครับผม แนะนำเทคนิคให้อย่างหนึ่งครับให้เปิด shift lock นะครับคุณผู้ชมมันจะกระโดดง่ายขึ้นนะครับผมบังคับทิศทางได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับเวลาเราใกล้ตกอะไรแบบนี้นะฮะเฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองโอเคยังทันอยู่อยู่คนเดียว <laughs> สบายใจว่าแต่ไอ้เส้นสีแดงๆตรงนี้โดนได้ปะเนี่ยอยากลองดูเหมือนกันนะฮะแต่อย่าเลยขี้เกียจเล่นใหม่ <laughs> อีกหนึ่งเทคนิคครับคุณผู้ชมฮะให้เราทำการซูมหน้าจอออกกว้างๆแบบนี้นะครับผมมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับเราจะมองเห็นสีก่อนคนอื่นนะครับผมนะเพราะความได้เปรียบนั่นเองนะคุณผู้ชมนะแต่ไม่ต้องออกกว้างจนเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะกระโดดพลาดนะครับผมพอประมาณพอดีฮะนี่ประมาณนี้กำลังพอดีอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของคุณผู้ชมด้วยนะ โอ้ยเหลือวิเดียวโอ้ย ใครจะไปทันไว้บ้าเอ้ยคุณผู้ชมฮะเวลาดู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 อุ้ยอุ้ยล่วงไปอีกหนึ่งครับผมตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่คนแล้วนะครับคุณผู้ชมสีบูสีบูสีบูเราต้องเป็นที่หนึ่งเพื่อของฟรีเพื่อของฟรีเออ เดี๋ยวนะทำไม ไอ้นี่ มันใช้ hack อีกแล้ว หนีไปไหนก็ไม่พ้นครับผมเหลือสามคนสามคนสุดท้ายโอ้โห ผมได้ของฟรีมาแล้วครับผมคุณผู้ชมฮะนี่นะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการรับไอเทมฟรีภายใน map นี้นั่นเองครับคุณผู้ชมฮะได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับผมต่อไปก็ให้เราไปทำการเล่นมินิเกมแบบเดิมอีกฮะซ้ำๆนะครับผมนะของฟรีมันจะ random นะคุณผู้ชมฮะตาต่อไปถ้าผมชนะนะครับผมผมก็อาจจะได้ชิ้นเดิมก็เป็นได้อันนี้ก็แล้วแต่ดวงคุณผู้ชมด้วยนะครับจะบอกไว้เลยว่าสนุกมากๆนะครับ map นี้มินิเกมของเขานะครับผมให้สิบเต็มสิบเลยนะครับผมไม่รวมพวกใช้ hack นะ <laughs> พวกใช้ hack ก็เยอะครับผมมีสองประเภทนะครับมีลอยฟ้าครับกับวิ่งเร็วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับวิธีการแก้ครับเวลาเราเจอคนใช้ hack นะครับก็ให้เราทำการออกจากเซิร์ฟนะครับแล้วก็มาหาเซิร์ฟใหม่นะครับนะเอาละครับผมสำหรับ map นี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมรวมไปถึงการแนะนำดีๆจากน้องๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย